สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่านะครับ น้องอันนะครับวันนี้น้องอันไม่ได้มารีวิวเหรียญนะครับรีวิวแทนนะครับเนื่องจากว่าน้องอันอันนั้น ติด การเรียนนะครับกำลังเรียนอยู่นั่นเองนะครับประถมปีที่4ที่5แล้วนะครับ ก็เลย ไม่มีเวลาที่จะมา รีวิวนะครับเหรียญกษาปณ์ก็เลย ได้ทำการเปลี่ยนคนรีวิวนะครับก็เลยมารีวิวแทนน้องอันอันนะครับ หวังว่าข้อมูลคงจะ ครบถ้วนนะครับหวังว่าข้อมูลคงจะครบถ้วน วันนี้นะครับก็จะนำเหรียญชนิดราคา1บาทเอามาฝากพี่ๆน้องๆนักสะสมทุกๆท่านนะครับในช่องกษาปณ์เมืองสยามนะครับวันนี้มาพร้อมกับเหรียญ1บาทนั่นเองนะครับซึ่งเหรียญ1บาทปีนี้ผลิตออกมาทั้งสิ้น4,200,000เหรียญนะครับ4,200,000เหรียญนั่นเองนะครับนั่นคือยอดการผลิตส่วน ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง20มิลลิเมตรน้ำหนัก 3.4 กรัมนะครับนี่คือเหรียญชนิดราคา1บาทนะครับซึ่งเหรียญชนิดราคา1บาทรุ่นนี้ ก็ถือได้ว่า มีราคาที่สูงนะครับมีราคาที่สูงซึ่งแยกออกเป็น2แบบด้วยกันนะครับแบบแรกก็ราคาตั้งแต่500ถึง800บาทนะครับส่วนรุ่นที่2นะครับแบบที่2นั้นก็ราคาตั้งแต่ 2,000 ถึง 3,000 บาทเลยทีเดียวนะครับส่วนการซื้อขายในตลาด นักสะสมโดยทั่วไปนะครับสำหรับเหรียญชนิดราคา1บาทรุ่นนี้ ก็ยังถือได้ว่าเป็นเหรียญที่มีราคาสูงนะครับถึงแม้ว่าจะผ่านการใช้งานนะครับ จะผ่านการใช้งานมาแล้วก็ถือได้ว่า มีราคาที่สูงนะครับบางที่ซื้อขายกันหลักพันเลยทีเดียวนะครับถึงแม้ว่า ราคาเขาจะประเมินเพียงแค่500กว่าบาทถึง800บาทเท่านั้นนะครับการซื้อขายก็อยู่ที่ 1,200 ถึง 1,500 นะครับก็ถือได้ว่าเป็นราคาที่น่าเก็บสะสมนะครับด้านหน้าเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ภายในวงขอบเหรียญระบุภูมิพลอดุลยเดช และด้านซ้ายระบุรัชกาลที่9นะครับนี่คือเหรียญชนิดราคา1บาทนะครับดูด้านหลังกันนะครับ ข้อมูลด้านหลังนะครับ กลางเหรียญ เป็น พระศรีรัตนเจดีย์วัดพระศรีรัตนศาสดารามนั่นเองนะครับ นั่นคือภาพประธานด้านหลังนะครับภายในวงขอบเหรียญ ระบุประเทศไทยและปีพ.ศ.ที่จัดทำเหรียญนะครับก็คือปีพุทธศักราช 2529 นั่นเองนะครับชนิดราคา 1 บาทแบบช่อฟ้าสั้นนะครับ อันนี้แบบช่อฟ้าสั้นนะครับพี่น้อง UNC เขาประเมินเอาไว้ตั้งแต่ 500 ถึง 800 บาทเลยทีเดียวนะครับถือว่าเป็นราคาที่สูงมากๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับเหรียญชนิดราคา 1 บาทและเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่มีความนิยมในตลาดนักสะสมค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เหรียญปีพ.ศ.นี้ นะครับที่ หลายๆคนก็สืบเสาะหากันนะครับเพื่อการเก็บสะสม เหรียญชนิดราคา 1 บาทและอีกรุ่นหนึ่งก็คือเหรียญ 1 บาทเช่นเดียวกันนะครับแบบหนึ่งนะครับซึ่งเป็นช่อฟ้ายาวนั่นเองนะครับ พี่น้องคงรู้จักกันดีนะครับช่อฟ้าสั้นช่อฟ้ายาวนะครับ ในเพจการซื้อขายเหรียญนะครับการสะสมเหรียญหรือว่าเพจเหรียญต่างๆการซื้อขายนั้น ก็ถือได้ว่าสวยงามนะครับบางท่านนั้นก็จับเป็นคู่นะครับคู่สั้นคู่ยาวนะครับเป็นช่อฟ้าสั้นช่อฟ้ายาวเป็นคู่นะครับขายกันบาง เจ้าก็ได้ราคาถึง หลักพันอัพเลยทีเดียวนะครับเป็นเหรียญที่มีราคา พอได้เลยทีเดียวนะครับ เมื่อเทียบกับราคาหน้าเหรียญเพียงแค่1 บาทเท่านั้นเองนะครับ ความนิยมนั้นยังไม่เคยลดเลยนะครับสำหรับเหรียญชนิดราคา1 บาทพี่น้องก็ยังพอที่จะหาจับ สะสมกันได้นะครับ ในระบบนักสะสมหรือว่าในระบบหมุนเวียนก็ยังพอมีให้เราได้เห็นนะครับในชนิดราคา1 บาทปีพุทธศักราช 2529 นะครับ รุ่นเก่านั่นเองนะครับนี่คือเหรียญชนิดราคา1 บาทนะครับพี่น้อง ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่มีความโดดเด่นและสวยงามและที่สำคัญเลยก็คือครองความนิยมนะครับครองความนิยมไม่ว่าจะเป็นนักสะสมรุ่นเก่ารุ่นใหม่นะครับ ต่างก็มีความต้องการในเหรียญ1 บาทปีพ.ศ.นี้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนราคาการซื้อขายโดยทั่วไปนะครับก็ขึ้นอยู่กับ นักสะสมนะครับขึ้นอยู่กับคนซื้อและก็คนขายเท่านั้นเองนะครับส่วนราคาพื้นฐานนะครับที่เขาประเมินเอาไว้นะครับนั่นก็คือ ราคาการประเมิน UNC ของ กรมธนารักษ์นะครับ ของ โรงกษาปณ์กรมธนารักษ์นั่นเองนะครับนั่นคือราคาที่เขาประเมินเอาไว้เป็นพื้นฐานนะครับการแลกเปลี่ยนพื้นฐานนั่นเองนะครับ นี่ก็คือเหรียญชนิดราคา1 บาทนะครับหวังว่าคง เป็นข้อมูลให้กับทุกๆท่านได้บ้างนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องกษาปณ์เมืองสยามด้วยนะครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้านะครับคลิปหน้านั้นจะนำเอาเหรียญที่มีความสวยงามไม่ว่าชนิดราคา5บาทและชนิดราคา10บาทเอามาฝากทุกๆท่านในคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลและคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ กษาปณ์เมืองสยามขอ ฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ